ทนี้มีป่าลึกลับชาบ้างก็เชื่อว่าในนั้นมีแหวนวิเศษที่สามารถเสกความอุดมสมบูรณ์ได้ Stella if anything happens you say code Bravo 125 and the rescue team will come No daddy take me with you หนึ่งสองอ่าถึงเวลาน้ำหาเขาแล้วดเลูกหนึ่งให้เอากำไลไปเก็บแหวนวิเศษที่ทวามหายสองให้เอาไปเปิดเครื่องตาขี้เจเนซีดในคลายล่ามสูงสามให้ใส่พิกัดที่เฟนายมาแล้วลูกน่ะที่ภาพพอกับมาหาพวกเข้าได้นะ เราพ่อกลับมาให้ได้เลยนะทางเดียวที่เราทำได้คือเราต้องเล่นเกมนี้ไปจนจบเธอจะลองชื่อความรู้สึกตัวเองอีกสักครั้งไหมล่ะฉันกลัวว่ามันจะผิดเหมือนที่เคยผ่านมา